กลับมาช่วงที่สองนะของรายการผู้หญิงอยากสวยค่ะกับช่วงเมาส์มอยซุปตาค่ะวันนี้จะมีซุปตาคนไหนมาให้เมาส์มอย
เมาส์มอยซุปตาค่ะ โอ้ย โอ้ยเป็นซุปตาที่ปลื้มมากชอบมากๆหล่อมากๆพูดแล้วใคร
เรื่องผู้ชายนี่คือคือปลื้มใช่ไหม
ถนัดมาก ปลื้มมากแต่เรื่องผู้หญิงนี่ไม่ค่อยรู้จักสักเท่าไหร่
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ไม่ค่อยชอบสวยกว่าอะไรเงี้ย
แต่ว่าคนนี้เขามีแฟนแล้วนะ
มีแฟนแล้วเหรออุ้ยก็เห็นเขาเปลี่ยนมาหลายคนแล้วว่าอุ้ย
<laughs> อันนี้เมา
ยาวไกลไปเปล่า
ค่ะก็เป็นซุปตาหนุ่มคนนี้ค่ะโดมปกรณ์ลัม
อืม
คือคนนี้เนี่ยจะเรียกว่าเป็นหนุ่มหล่อขั้นเทพ
ใช่เขาเรียกว่าหล่อขั้นเทพ
ที่มีข่าวผู้หญิงเยอะแยะมากมายแต่ว่าวันนี้นะคะเราไม่ได้มานำเสนอเรื่องข่าวผู้หญิงเพราะว่าตอนนี้เหมือนเขาหยุดอยู่แค่คนเดียวคือสาวเมทัลนั่นเอง
ค่ะ อืมแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ดูเจ้าชู้อะไรนะเขาก็คบทีละคนเออไม่ได้เคยได้ยินข่าวเขาคบทรงคบซ้อนเลยนะ
อืม ไม่ใช่แหละอันนี้
เหรออ่า
<laughs> เมาส์เมาส์เมาส์นอกรอบอ่ะ
นะ อันนั้นเรื่องนานแล้วนานแล้ว
ค่ะอ่ะก็หนุ่มโดมปกรณ์ลัมนะคะวันนี้เราจะไม่ได้มานำเสนอข่าวเรื่องหัวใจของเขาค่ะเราจะมานำเสนอข่าวเรื่องเขาเนี่ยขยายธุรกิจของเขาก็คือธุรกิจอาหารเสริมดูมีค่ะไปที่ประเทศลาว
ค่ะ อ
เรียกืว่าในประเทศไทยเนี่ยออเดอร์สั่งกันเยอะแล้วประเทศลาวเนี่ยเยอะยิ่งกว่า
มไปไกลเลย โอ้โหน่าอิจฉาจังเลยอ่ะ
ใช่แล้วค่ะเขาบอกว่าเขาเนี่ยกำลังจะไปเปิดตัวนะคะแต่ว่าโดนกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเลื่อนในการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ดูมีนั่นเองก็คือเลื่อนไปหลังวันที่สิบสามพฤศจิกายน
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็รวมถึงนะคะ มีคนโจมตีนะคะแฟนสาวเขานั่นเองก็คือเมทัลบอกว่า
ค่ะ
ไม่เหมาะเล่นละครเรื่องบัวแล้งน้ำ
เออนั่นน่ะสิทำไมอาจจะต้องโจมตีกันด้วยอ่ะมีสาเหตุเกิด่จากอะไรเป็นเพราะว่าสาวเมทัลยังเล่นละครไม่เก่งหรือว่ายังไง
อืม ใช ไม่เกี่ยวนะจริงๆแล้วดารานักร้องบางดาราที่เป็นดาราจริงๆเนี่ยบางคนก็ยังเล่นละครไม่ค่อยเท่าไหร่
ค่ะ
บางทีนักร้องที่มาเล่นละครเนี่ยอาจจะดีกว่าดาราก็ได้นะคะก็เรียกว่าหนุ่มหล่อขั้นเทพโดมปกรณ์ลัมนะคะช่วงนี้นะคะจะวุ่นๆอยู่กับเรื่องธุรกิจอาหารเสริมดูมีนะคะที่เขาบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะขายดีเป็นเทน้ำเทท่าจะไม่ดีได้ยังไงล่ะคะก็
ค่ะ ค่ะ ก็น่า ก็มีตัวเองเป็นพรีเซนเตอร์ขนาดนั้น
<laughs> รู้ใจ
เออนะแค่เราเห็น่นี่เราก็อยากจะอุดหนุนแล้วนะสำหรับเจ้าของธุรกิจนี้นั่นก็คือหนุ่มโดม
<laughs> ใช เขาบอกว่าขายดีมากๆจนไม่แบบออเดอร์แทบไม่ทันนะที่ประเทศไทยเขาก็เลยจะ
โอ้โห
import ไปประเทศลาวนั่นเองก็คือไปให้เราเหล่าแฟนคลับหรือว่าคนที่สนใจผลิตภัณฑ์ของหนุ่มโดมเนี่ยไปลองใช้กันดูที่ประเทศลาวนะคะตอนนี้แล้วก็
โอ้โห อืม
พูดถึงเรื่องที่เอ่อกระแสที่เขาไปโพสต์รูปที่เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ตอนนี้เรียกได้ว่ากระแสมาแรงมากๆสำหรับื
อ ม
ดาราหลายๆท่านนะคะที่โดนเรียกไปสอบในเรื่องของการโพสต์ภาพเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะเครื่องดื่มพวกเบียร์แบรนด์ต่างๆอย่างเงี้ยผ่านทางโซเชียล
ค่ะ
เออซึ่งเขาก็ออกมาบอกแล้วนะคะว่าเออผิดกฎหมายนะ
อืม
อืมแต่ว่าถ้า
แต่จริงๆเราก็เพิ่งรู้นะว่ามันผิดผิดกฎหมาย
เราก็เพิ่งรู้เหมือนกันแต่ว่าถ้าเรียกไปสอบแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้รับเงินค่าจ้างหรือว่าไม่ได้มีความไม่ได้ตั้งใจที่จะโพสต์เพื่อการโฆษณาเนี่ยก็ไม่มีความผิดนะก็คือเหมือนกับเรียกไปตักเตือนว่าอย่าโพสต์อีกแค่นั้นเอง
อืม ค่ะ อ่านะคะ แล้วก็รวมถึงนะคะกระแสวิจารณ์ว่าสาวเมทัลเนี่ยไม่เหมาะกับละครเรื่องบัวแล้งน้ำเพราะว่าบัวแล้งน้ำเนี่ยมันเป็นละครแนวแบบ เราเคยดูมาแล้วรอบนึงแล้ว
ค่ะ
คาแรคเตอร์อาจจะไม่เหมาะสมกับสาวเมทัลนะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังหนุ่มโดมกันเลยดีกว่าค่ะ
พอมาทำใหม่ อืม ค่ะ
ใช่ครับ เพิ่งไปลาวมาครับ เพิ่งไปเปิดตัวที่เวียงจันทน์มา เวียงจันทน์เซ็นเตอร์ครับ ก็ได้รับการตอบรับดีมากเลย มีทั้งเซเลบทั้งดาราอะไรจากที่ลาวก็มาร่วมงานเต็มดีครับ จริงๆ ถ้าให้มอง เอ ซี หรือเพื่อนบ้านเรานะฮะ ก็ต้องบอกว่าลาวน่าจะเป็นที่ที่เหมาะมาก ๆ ที่สุดในที่แรก เพราะว่าหนึ่งเขาเข้าใจเรา เราพูดกันรู้เรื่องนะฮะ เราไม่ต้องแปลอะไรกันเลย เขารู้จักวัฒนธรรมเราเป็นอย่างดี เป็นบ้านพี่เมืองน้องนะครับ โดมเองกับพี่น้องชาวลาวเองเนี่ย เห็นกันมาก็เป็น สิบ สิบ ปีแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ยากเลยที่จะไปเริ่มอะไรที่นั่นสถานีต่อไปเขมรนะครับ เป็นที่ที่ Cambodia ครับ เรียบร้อยหมดแล้วครับ เรามีทีมเซลล์และ train ทุกอย่างเรียบร้อยของแล้ววางในตลาดแล้วครับ ที่เหลือก็คือเหลือแค่ grand opening ให้ทุกคนรู้ว่าณบัดนี้ขายแล้วนะ ที่เขมรครับ เอาตรงๆเลยตอนนี้ไม่ทันครับ <laughs> ฟังดูขายดี <laughs> แต่จริงๆไม่ทันครับ ตอนนี้ของก็ค่อนข้างจะขาดอยู่เหมือนกันครับ อารุนัดสองครั้งแล้วนะครับ แต่ว่าทางทางกระทรวงก็เลื่อนมาทั้งสองครั้ง ครั้งแรกเนี่ยเป็นกับทางตำรวจนะครับวันที่สี่นะครับครั้งแรกนี่ยังไม่ใช่วันที่สี่เนี่ยคือเมื่อวานที่เป็นกระทรวงนะครับ ก็เลื่อนไปอีกรอบหนึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าอาจจะผู้ใหญ่ข้างในอาจจะติดธุระอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็พยายามให้ความร่วมมือเต็มที่เลยนะครับในในทุกๆการนัดอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอนัดปุ๊บเราก็ล็อกคิววันนั้นไว้ทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอเลื่อนไปก็กลายเป็นว่ามันก็ เอ่อเสียคิวไปแต่ไม่เป็นไรครับ ผมว่าเล็กน้อยนะเราก็พร้อมจะไปให้ความ ร่วมมือไอโอเคเอาสองเรื่องแยกก่อนแล้วกันนะป่าดันไม่เออป่าดันไม่ไม่ได้ดันไม่ไม่มีสิทธิ์ไม่มีอะไรจะไปตัดสินใจอะไรกับใครได้เลยครับ ดันไม่ได้เลยอ่ะก็ก็ต้องต้องแล้วแต่ตัวน้องหรือว่าผู้จัดหรือว่าคนที่เลือกเองครับ นี่น้องเขาก็ มาตัดสินใจไปแล้วแล้วเพิ่งมาบอกผมด้วยว่าจะเล่นเรื่องนี้เราเออสรุปเล่นนะอะไรนะอะไรเงี้ยก็เราก็เลยช่วยอ่านบทให้พอรู้อู้เป็นเรื่องบัวแล้งน้ำเพราะว่าตอนสมัยแต่ก่อนเราเคยดูเรื่องนี้เป็นละครที่ดังมากแล้วเป็นละครผมว่าเป็นละครน้ำดีอ่ะมันเป็นละครที่ให้ประโยชน์กับคนดูอะไรเงี้ยเขาบอกเออดีนะเรื่องนี้ดีเพลงก็เพราะอะไรเงี้ยเขาก็ได้ร้องเพลงร้องอะไรอย่างที่เขาชอบด้วยนะฮะกับกับไอซ์อะไรเงี้ยก็จริงๆเดี๋ยวนี้เป็นยุคของละครที่รีเมคนะฮะผมว่าเรื่องเก่าๆตอนนี้ทำกันเต็มไปหมดผมว่าดีด้วยซ้ำเพราะว่าเด็กยุคนี้น่าจะไม่ทันแล้วนะเรื่องนี้ก็อย่างเออทันไหม นักข่าวบอกไม่ทันเหมือนกันก็มาดูผมว่าดีครับอย่างน้อยก็เป็นละครน้ำดีดูแล้วได้อะไรอ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
อ่ะจริงๆแล้วนะหนุ่มโดมเขาไปเปิดธุรกิจเรียบร้อยแล้วดูมีนะคะที่ประเทศลาวใครที่สนใจก็ไปหาซื้อผลิตภัณฑ์ได้ที่เป็นชาวลาวเนาะไม่ต้องข้ามมาถึงประเทศไทยแล้วที่เขาเซ็งนี่คือเซ็งเรื่องเขาเนี่ยโดนทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนัดตัวไปแต่โดนเลื่อน
ค่ะ ค่ะ ไปเรียก โดนเลื่อนหลายครั้งแล
ไปสองค้รั้งเลยนะคะ
ว เออ ก็ทำให้แบบว่าเสียงานเสียการเนาะคิวงานที่วางเอาไว้ก็เสียเวลากันไปนะ
ถูกต้อง ค่ะเป็นกำลังใจให้หนุ่มโดมด้วยแล้วกันนะคะ
อ๋อ เป็นกำลังใจแน่นอนค่ะ อามาดูกันที่อีกหนึ่งข่าว
ค่ะ
นั่นก็คือข่าวของ
อ่ะข่าวของหนุ่มสิงโตนะคะคนนี้ก็ตื่นเต้นค่ะเพราะว่าตอนนี้ภรรยาเนี่ยคลอดลูกจะคลอดนะคะมีกำหนดคลอดลูกชายฝาแฝด
โอ้โฮ มีลูกแฝดเลยเหรอ?
ใช่เขามีลูกแล้วหนึ่งคนนะแล้วอันนี้อีกหนึ่งท้องอีกนะคะเป็นฝาแฝดแฝดชายนะคะ
ค่ะ โอ้โฮเป็นแฝดชายอืมโอ้โฮ ถ้าคลอดออกมาก็เป็น
คลอด
สาม คนเลย
ใช่เขาบอกว่าจะคลอดเดือนมกราคมค่ะก็รู้สึกว่าตอนนี้นะคะหนุ่มสิงโตตอนนี้ก็ตื่นเต้นมาก
ค่ะเป็น
รวมถึงใช่รวมถึงว่าตอนนี้นะคะล่าสุดก็จะมีงานเอ่อล่าสุดนะคะก็จะไปเล่นคอนเสิร์ตด้วยที่ Big Mountain
อื้อฮือ
เออนะรวมแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่ารู้สึกตื่นเต้นมากกับภรรยาที่ท้องลูกแฝดชายเพศชายนะคะแล้วก็มีกำหนดคลอดเดือนมกราคมนี้ค่ะ
ฝาแฝดอา ค่ะ
ส่วนหนุ่มสิงโตก็ตั้งชื่อไว้แล้วเรียบร้อยนี่คือลูกยังไม่นั่นนะแต่ตั้งชื่อไว้แล้ว
ตั้งชื่อไว้ว่าอะไรคะ?
ก็คือคนแรกเนี่ยเขาบอกจะให้ชื่อเคเนแปลว่าดินแดนอุดมสมบูรณ์ค่ะ
โอ้โฮ
อีกหนึ่งคนเนี่ยก็ชื่อคาเลโอนะคะแปลว่าเสียงที่มาจากสวรรค์
โอ้โฮ ที่พูดมานี่ลืมไปแล้ว จำไม่ได้ <chuckles>
อันนี้เป็นภาษาฮาวายไงเพราะว่าแฟนเขาก็แบบเป็นเมืองเป็นสาวนอกเนาะเออ
อ๋อ อ๋อ เป็นลูกครึ่งด้วยไหมคะ?
ถูกต้องค่ะอาจจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากหนุ่มสิงโตกันเลยค่ะ
ค่ะ
ครับผม เป็นยังไงบ้างพี่ อ๋อลูกแฝดตอนนี้ก็แข็งแรงดีครับ แข็งแรงดีแล้วก็น่าจะคลอดประมาณเดือนมกราแถวแถวมกรานะ แต่ว่าแฝดที่เขาเขาจะคลอดไม่ไม่ค่อยมีกำหนดมากเท่าไหร่ก็แล้วแต่ว่าเขารีบรีบมาหรือเปล่า ถ้าเขารีบมาว่าจะคลอดเร็วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นต้องรอดูไปหาหมอบ่อยๆ เพราะเดี๋ยวนี้หมอเขาเก่งอยู่แล้วเขาคอยแนะนำอะไรเราเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราก็มีหน้าที่ทำตามหมอแล้วก็ศึกษา ศึกษาจากตำรานู่นตำรานี่อะไรเงี้ย ส่วนมากภรรยาก็จะเป็นคนศึกษาอยู่แล้ว เราก็คอยเป็นลูกมือคอยช่วยเหลือ เป็นผู้ชายครับ เป็นเป็นผู้ชายล้วนครับ ที่จะที่บ้านมีลูกผู้ชายอย่างเดียวครับโอ้ตื่นเต้นนะตอนตอนที่รู้แรกๆนี่ตื่นเต้นมากเพราะว่า โอ้เราก็คือเราเห็นแฝดเดินตามถนนเราก็ตื่นเต้นอยู่แล้วอุ้ยทำไมเขาหน้าเหมือนกันจังอะไรเงี้ย แต่นี่มันเป็นโอกาสดีที่เราจะได้ดูแลเขาด้วยได้เป็นพ่อเขาด้วยอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์แล้วก็พิเศษมาก ลองดูนะครับ ใครที่ยังไม่กล้ามีลูกมีเต้าเลยลองดูพอมีมันดีจริง ๆ ชื่อเป็นภาษาฮาวายอะก็คือคนแรกเนี่ยชื่อไข่ใช่ไหมชื่อไข่แปลว่าทะเล ก็กล่าวว่าจะซื้อบ้านติดริมทะเลสักสองร้อยล้านหลังหนึ่งอ่าหลังหนึ่งสองร้อยล้านสักหลังหนึ่งแล้วก็คนต่อไปชื่อเคเนดินแดนอุดมสมบูรณ์ก็น่าจะไปซื้อที่ที่เขาใหญ่สักสักสามพันไร่นะแล้วตั้งชื่อว่าเคเนส่วนคนที่สามนี่ชื่อคาเลโอ คาเลโอก็แปลว่าเหมือนเสียงเพลงเสียงแห่งสวรรค์อะไรเงี้ยก็ว่าจะเปิดร้านคาราโอเกะเล็กๆให้ลูกสักร้านหนึ่งให้คนที่สาม
เรียกว่าตอนนี้นะคะหนุ่มสิงโตก็เรียกว่าเป็นปีทองของเขา
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรเป็นโค้ชด้วย รวมถึงนะคะการคอนเสิร์ต Big Mountain ในตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะได้ไปได้ฟังเสียงเขารวมถึงไปเต้นไปอะไรกันได้นะคะ
โอ้โหเนเน่ไปด้วยหรือเปล่าคะงานนี้ชอบไหม
อันนี้คืออาจจะเดินไม่ไหวนะคะ เพราะว่าเดินไกล
เดินไกลใช่ไหมโอ้โห
แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยล่วงหน้าเลยกับหนุ่มสิงโต
ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะมีคนเดียวเราก็ดีใจตื่นเต้นแล้วนี่มีพร้อมกันแฝดอีกสองคนเลย
มีแฝดอีก ใช่นะคะ
อือหือ
ก็แสดงความยินดีด้วยค่ะอ่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ
ช่วงหน้านะคะ มีอะไรดีๆนะคะ ต้องติดตามชมในรายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ค่ะ